เป็นแพทย์กับศาสนาคู่กันครับเอออ้าวดีมาก อยากฟังอีก พระอาจารย์สอนอุบายดับทุกข์หน่อยครับแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเข้าใจง่ายๆคือมองเห็นสภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงไม่ทน ไม่จีรังยั่งยืนแม้ความทุกข์ก็เป็นของไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดความทุกข์ความสุขก็เป็นของไม่เที่ยงก็อย่าไปยึดความสุข ให้พิจารณาเห็นสภาวะตามความเป็นจริงเกิดขึ้นแปรปรวนตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ปล่อยวางมันไปซะแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ตามสถานภาพ ไม่มีใครจะมานั่งทุกข์ตลอดปีตลอดชาติและไม่มีความทุกข์ใดจะอยู่กับเราตลอดปีตลอดชาติ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขสุขสุขทุกข์ทุกข์อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงเพราะสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นสาเหตุของความไม่จีรังยั่งยืน เป็นสาเหตุของความไม่คงทนถาวร